สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาตี้บ้านน้ำปั้ว อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านครับ วันนี้ขอถ่ายวิดีโอสั้นครับ ด้านปู๊นเปิ้นเปิดเสียงเพลง บ่สามารถตี้จะถ่ายทำวิดีโอยาวได้ครับ เพราะว่ากลัวเสียงเพลงเปิ้นจะเข้าวิดีโอ วันนี้ก็ขอถ่ายทำแถวๆ นี้แหละครับ ไปไหนไก๋บ่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ลูกก๊าบ้านน้ำปั้ว อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เปิ้นก็จะมาจับจ่ายซื้อป๋ากั๋นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ มาผ่อแล้วครับ เริ่มซื้อป๋ากั๋นแล้วครับ เพราะว่าปี๋เนี่ยก็มีเตื้อเดียวอี้นะครับ คุณผู้ชมทางบ้านมาผ่อกั๋นแล้วว่าเปิ้นซื้ออะหยังกั๋นพ่องนะครับ ตอนนี้ก็คับคั่งไปด้วยคุณพี่ตี้เปิ้นมาซื้อป๋า โอ้โห คุณพี่นี่ซื้อป๋าไปหลายโลนี่ คุณพี่จะเอาไปเยียะหยังเอ่ยนะครับ นี่ ตรงนี้นี่ โอ้โห กิ๋นคนเดียวไหวกั๋นนี่ ป๋านี่ประมาณ
ย่างแห้งนี่
อ๋อ ไปย่างแห้งครับ คุณผู้ชมทางบ้านนี่เปิ้นจะซื้อไว้ไปย่างแห้ง เพราะว่าไว้กิ๋นเหมิน เพราะว่าเอาเก็บ ถ้ากิ๋นในครอบครัวเนี่ยกิ๋นก็บ่หลายนะครับ วันนี้ก็จะมาจับจ่ายซื้อสินค้าตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ นั้นได้หลายแล้วครับ วันนี้ก็ลำเรือนึ่งก็ประมาณลงเรือ 500 บาทครับ อย่างอื่นผมยังบ่ฮู้แต๊นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ